พ่อ พวกเราต้องเดินทาง ไปไหนแล้ว
มีอะไรเหรอ
พ่อฉันหายไปพ่อรองก็หายไป
เมื่อคืนนี้ผมได้ยินพวกเขาสองคนเดินออกไปจากห้องนะ
พวกเขาไปหาเจ้าคนบ้าแน่ แปลกจัง ทำไมไม่มีใครพ่อฉันไม่ได้มา ต้าไห่กับเจ้าบ้านั่นก็ด้วย
พวกเขาน่าจะเพิ่งไปไม่นาน
พ่อทิ้งเครื่องหมายเอาไว้ ฉันกับหลี่เออร์มีธุระไม่ต้องห่วง เฮ้ย แต่แก่เจ้าเล่ห์นี่ไปไม่ลากันเลย เฮ้ยอะไรอะ เกิดอะไรขึ้น เปิดประตู
มีคนวางเพลิงด้านนอก
บังอาจวางเพลิงทำร้ายฉันเหรอเดี๋ยวโดนแน่ ไม่ให้โอกาสหญิงงามช่วยเลยอ่ะ
โอกาสหน้าเถอะ
ไอ้ขี้ขลาดออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ มีปัญญาวางเพลิงแล้วจะไปซ่อนตัวทำไมเล่า
คนวางเพลิงไม่อยู่แถวนี้แล้ว
หนีเร็วจังเลย
เราได้คุยกับเจ้าบ้าคนนี้สองสามคำก็มีคนคิดฆ่าปิดปาก ดูถ้าเจ้าบ้านี่จะรู้เรื่องที่น้อยคนรู้แล้ว บางทีนี่คือจุดสำคัญที่ทำให้หมู่บ้านนี้แปลกๆ
อาจารย์นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
อย่าเพิ่งมาสนใจฉันเลยฉันบอกให้เฝ้าคนไหนล่ะ
เกือบลืมเลยอาจารย์ช่วยเจ้าบ้านนั่นทีเมื่อคืนผมหลับลึกไม่ระวังตื่นมาเห็นชาวบ้านไปหาเขาแล้วก็ลากตัวไปผมแอบเห็นว่าเจ้าบ้านจะถูกฆ่าแล้วอะ
รีบไป
เร็ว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 
แรงอีก
อาจารย์นี่ครับ
หยุดนะ พวกคุณทำอะไรฆ่าคนตามอำเภอใจไม่กลัวกฎหมายเหรอ
คุณใช้วิชามารพวกคุณเป็นปีศาจเป็นพวกสัตว์ประหลาด
ฉันว่าพวกคุณน่ะ เหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่าอีก
ผมขอเตือนนะ นี่เป็นเรื่องของหมู่บ้านไปเลอร์พวกคุณรีบออกไปซะเราต่างคนต่างอยู่
จะไม่ถามเหรอว่าฉันหวีเติงเติงเป็นคนยังไงน่ะ ฉันชอบเรื่องชาวบ้านคุณฆ่าคนเหมือนผักปลาเรื่องนี้ฉันต้องยุ่งแน่
นี่คุณ เจ้าบ้านนี่เป็นคนบาปของหมู่บ้านเรา เขาไม่ควรกลับมาเลย
บาปเหรอ
ทำคนบนเขาโกรธเขายังเอาความลับของเราไปประกาศด้วยจะให้หมู่บ้านของเราลงลงด้วยหรือยังไง
คนบนเขาคือใคร
คนบนเขา คือเทพเซียนบนเขา เป็นเทพที่คุ้มครองหมู่บ้าน คุ้มครองหมู่บ้านของเราให้มีฝนตกชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุข
ใครต่อต้านคนบนเขา ก็คือศัตรูของเรา
ปกป้องคนบนเขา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 
เอาเขาไปไม่ได้นะวันนี้ถ้าปล่อยเขาเทพเซียนไม่ปล่อยเราแน่ๆ
วันนี้ฉันจะเอาตัวของเขาไป
ลุยเลย
ให้เราเอาตัวเขาไปได้หรือยัง
นี่คุณ นี่พวกคุณ
โอ๊ยปวดหัว ปวดหัวจังเลยอ่ะ
เติงเติง
โอ๊ยปวดหัว
คุณเป็นไงบ้าง
มาแล้วเหรอ
คุณบอกว่าคุณปวดหัว ไม่เป็นไรนะ
อ๋อยนี่ ไม่เป็นไรคุณมีอะไร
ฮะ
รองแม่ทัพคุณน่ะแปลกๆนะ
ท่านแม่ทัพ แม่ทัพเหยียนพักห้องแม่นางอุ๋ยครับ
อะไรนะ
ทำไมถึงพูดแบบนั้น
เพราะเขาโกหกไง พอฉันทิ้งเครื่องหมายเอาไว้บอกไปทางวังใต้ดินแต่พอเขาไปถึงไม่แม้แต่จะสืบหรือว่าดูเลยก็รีบปฏิเสธมันน่าแปลกใช่ไหมล่ะ แล้วก็ลานด้านหน้ามีกุหลาบพันปี กุหลาบพันปีตาลตรงที่ผู้เชี่ยวชาญพึ่งเพาะขึ้นไม่นานนี้ นั่นแพงมากเลยนะด้านนอกหาซื้อไม่ได้ตอนนั้นพ่อฉันทุ่มเทอย่างมากเพื่อหาให้แม่มาสองกอแต่เขากลับได้มาง่ายๆแบบนี้ไม่ยิ่งแปลกหรอกเหรอ
ที่คุณพูดมาก็มีเหตุผลแต่ว่าพวกผมคบกันมาสิบกว่าปีเขาเป็นคนตรงไปตรงมาเขาก็อาจจะมีเรื่องที่พูดลำบากบอกพวกเราไม่ได้
คุณไม่ได้เจอเขามาสามพันปีแล้วคนเราเปลี่ยนได้ คุณระวังไว้หน่อยดีกว่านะ
ผมรู้แล้ว ถ้างั้นผมจะถ่ายพลังให้คุณอีกหน่อยจะได้หลับง่าย
เฮ้ยถ่ายพลังอย่างเดียวไม่ได้ต้องลงโทษให้คุณจัดเตียงด้วย
ลงโทษผมทำไม
ต้องลงโทษคุณสิลงโทษที่สนใจแต่เพื่อนเก่าจนคุณลืมภรรยา จะปูไหม เฮ้ยงั้นก็ช่าง สหายเหมือนมือเท้าผู้หญิงเหมือนเสื้อผ้า เพื่อตอบแทนฉันพรุ่งนี้เช้าก็ช่วยฉันจัดด้วย
ได้เอาไว้พรุ่งนี้เช้าตอนคุณตื่นผมจะมาหาที่ห้องแล้วก็ช่วยคุณจัด
โถ่เอ้ยไปไปมามามันวุ่นวายจะตาย ยังไง อยู่นี่แหละ
ให้ผมอยู่นี่เหรอ
อืม
ก็เอาสิ นอนด้วยกันเลยก็ได้และอย่าเสียใจล่ะ
ฉันมีอะไรให้เสียใจ
ท่านแม่ทัพ ท่านเข้าห้องผิดแล้วให้ข้าน้อยพาท่านไปพักผ่อนเถอะนะ
แม่ทัพคุณไม่ได้เข้าผิดหรอกวันนี้เขาจะนอนกับฉัน
เออท่านแม่ทัพ ห้องนอนของท่านข้าตกแต่งตามที่ท่านชอบในสมัยนั้น ท่านไม่ดูหน่อยเหรอ
แม่ทัพของคุณไม่อยาก
เอาละเอาละข้าเข้าใจแล้วข้าจะนอนที่ห้อง
ข้าน้อยขอลา
งั้นผมไปก่อนนะ ยังมีเวลาอีกเยอะ
ช่างเหอะฉันล้อเล่นหัวหน้าค่ายคนนี้จะยอมยกโทษให้กลับไปนอนเถอะ
ผมไปแล้วนะ อ๋อจริงสิ พวกคนที่นี่อ่อนไหวต่อเผ่าพูดมากในช่วงนี้คุณต้องระวังตัวด้วย ในตอนที่ผมไม่อยู่คุณก็อย่าใช้พลังนะ
เข้าใจแล้ววางใจได้คุณก็ระวังด้วยอย่าหลับลึกเกินไปล่ะ
เออ
คู่มือของเจ้าก็คือข้ามีอะไรก็มาลงที่ข้า
เฮ้ย
เออ ลู่เหยียน ข้าไม่อยู่เล่นด้วยกับเจ้าละ
จับตัวพวกมันให้หมด
เนี่ยลู่เหยียนเร็วเข้ารีบมาดูตังๆเร็ว
ผมจะถ่ายพลังให้เติงๆพวกเรารีบไปเถอะ
ตังเติง ตังเติง
อาจารย์เออ
เออ เออ เติงเติง
อาจารย์
ในที่สุดคุณก็ทะเลาะกับรองแม่ทัพคุณแล้ว
ไปเถอะ
เออไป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 
เอาเร็วเข้าเร็ว ไปเถอะ ไปเร็วนี่หยิบดาบให้ฉันหน่อย
ไปไปไป
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อาจารย์หนีเสือป่าจระเข้จูหลงเพิ่งไปเว่ยตูก็มา
รองแม่ทัพคุณ ช่างจงรักภักดีจริงๆ
แม่ทัพ ข้าขอถามอีกหน ท่านคิดเลือกหญิงเผ่าพูดคนนี้ หรือเลือกพี่น้องที่ผ่านความเป็นความตายมาด้วยกัน เห็นไหมครับอาจารย์เริ่มยุแยงผู้เหนือกว่าแล้ว
หวี
แม่ทัพ ท่านมั่นใจแล้วนะ <laughs> เลือกแล้วยังไงต่อหากไร้ไข่มุกหญิงนางนี้ก็มีแต่โดนสูบพลังจนตาย ท่านปกป้องได้แหละ ท่านทำได้แค่ดูนางตายไปเท่านั้น
ก็ไม่แน่หรอก คุณชายสำเร็จแล้ว
ไข่มุกปี้เฉิน เจ้าอยู่นอกวังนี่
คุณชายรู้อยู่แล้วว่าเจ้าจะไม่ยอมให้ เลยทำเหมือนทิ้งผมเอาไว้ให้พวกคุณหละหลวม แต่ผมแอบตามตลอด เรื่องไหวพริบสู้คุณชายผมไม่ได้หรอก
ใช้ได้นะลูกน้องตัวเองยังหลอกได้นี่เรียกว่าซึมซับจากฉันงั้นสินะ
เมื่อได้ไข่มุกปี้เฉินแล้ว เว่ยตูเรื่องราวทั้งหมดที่เจ้าทำมาข้าก็จะไม่ถาม นับจากวันนี้ไปเจ้าก็มีความสุขอยู่ในแคว้นสู่อย่าได้คิดสร้างปัญหาอีกเลย พวกเราไป
หากท่านนำมันออกไปราษฎรในเมืองจะตาย เออคุณคุณ
นี่เจ้าหมายความว่ายังไง
ท่านแม่ทัพ ข้าโกหกท่านเอง พวกข้าอยู่ได้เพราะยาทดลองของเผ่าพูด แล้วยังสร้างแคว้นสู่นี้ขึ้น แต่ผ่านไปไม่นาน ฤทธิ์ยาก็เริ่มถดถอย พี่น้องเราเริ่มแก่ตัว ตายจาก ในเวลานั้น จูหลงโผล่มา มอบไข่มุกปี้เฉินให้ หลังเอาไข่มุกปี้เฉินฝังไว้ ราษฎรของเราก็หยุดแก่ตัวลง กลายเป็นไม่ชรา ไม่ตาย
ดังนั้นจูหลงใช้ไข่มุกปี้เฉินนี่มาล่อหลอกเจ้าให้เราเข้ามาเหรอ
หากเขาเอาไข่มุกออกไป ราษฎรก็จะต้องตาย เขากุมชีวิตของราษฎรเอาไว้ ข้าจึงต้องทำตาม